เมื่อครั้งสมัยก่อน หมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลตามชนบทหรือว่าป่าเขา หากว่ามีความเดือดร้อนก็ต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลัก จะหวังรอเจ้าหน้าที่ทางการเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทางที่ยากลำบากยากเย็น กว่าจะเข้าไปถึงและให้ความช่วยเหลือได้ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ทันการอะไรแล้ว ชาวบ้านในทุกๆ หมู่บ้านก็มักจะมีผู้นำที่เก่งกล้าสามารถที่จะตายหรือว่าสละชีวิตเพื่อลูกบ้านของตนเองได้ โดยที่ไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งผิดกับสมัยนี้ที่ต้องมีบารมีอำนาจ และผลประโยชน์เข้าไปมีส่วนร่วม จึงจะสามารถขึ้นมาเป็นผู้นำหมู่บ้านได้ ผู้นำของหมู่บ้านในสมัยก่อนนั้นส่วนใหญ่จึงมักจะมีวิชาอาคมติดตัวกันแทบทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่สำคัญในการป้องกันตนเองและชาวบ้าน ที่ยังไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย หลายที่ก็จะเรียกผู้นำหมู่บ้านว่าหมอผี หรือไม่ก็ผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านที่ยังหนุ่มเก่งกล้าก็ยังมีอยู่หลายหมู่บ้าน ส่วนใหญ่ก็จะผ่านการเกณฑ์ทหารรับใช้ชาติกันมาแทบทั้งสิ้น เป็นที่ยอมรับของชาวบ้านเรื่องวิชาอาคมนั้นก็ต้องมีติดตัวกันมาบ้าง ไม่แพ้คนเฒ่าคนแก่ที่เป็นผู้นำ ซึ่งก็คือเป็นลูกหลานและได้รับการถ่ายทอดต่อๆกันมาจากผู้เฒ่าพวกนั้นนั่นเอง ตาโทนหนุ่มวัยใกล้ 40 หัวหน้าหมู่บ้านดงขมิ้น ก็เคยผ่านการเป็นทหารออกรบมาแล้วอย่างโชคโชนในช่วงสมัยที่สงครามอินโดจีน เมื่อปลดออกมาไม่กี่ปีก็มารับช่วงต่อจากพ่อที่เป็นหมอผีของหมู่บ้านที่เก่งเรื่องไสย์ดำเป็นอย่างมาก เพราะว่าพ่อนั้นเริ่มจะแก่ชรา และสุดท้ายก็ได้เสียไปในที่สุด หลังจากที่ตาโทนรับช่วงต่อไม่ถึง 2 ปี อายุตอนนั้นก็แค่ 29 ปีเท่านั้น แต่ว่าชาวบ้านทุกคนก็ให้การยอมรับ ต่อมาก็ช่วยเหลือปกป้องชาวบ้านมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดือดร้อนอะไรเกิดขึ้น เช่นเรื่องการเจ็บป่วยของชาวบ้าน เพราะว่ารู้เรื่องสมุนไพรเป็นอย่างดี หรือมีสัตว์ร้ายเข้ามาเพ่นพ่านทำอันตรายชาวบ้านก็จะขับไล่ไปให้หมด หรือไม่ก็จะฆ่าตายไปจนหมดสิ้น หลายครั้งหลายหนที่มีโจรเข้ามาปล้นลักเอาทรัพย์สินของชาวบ้าน ก็จะถูกตะโทนตามไปเอาคืนมาให้ครบทุกครั้งตลอด ช่วงเวลาที่เป็นผู้นำร่วม 10 ปีไม่เคยมีใครรู้ว่าตะโทนทำยังไงถึงจัดการกับเรื่องร้ายๆพวกนั้นได้ด้วยตัวคนเดียว เพราะไม่มีใครเคยเห็นตะโทนพาใครไปด้วยแม้แต่ครั้งเดียว แถมว่าโจรพวกนั้นมันมีอาวุธปืน ที่ตะโทนไม่มีใครรู้ว่าแกใช้อาวุธอะไรด้วยซ้ำแต่ก็ไม่เคยมีใครถามไถ่ถึงเรื่องนี้เรื่องโจรขโมยที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ซึ่งก็ไม่แตกต่างสำหรับหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ พวกเก่าไปพวกใหม่ก็มากันอีก โชคดีที่ผ่านๆมาไม่มีการตายของชาวบ้านเกิดขึ้น เพราะคำแนะนำและการให้ความเชื่อใจว่าตะโทนนั้นจะสามารถเอาทรัพย์สินของตนเองนั้นกลับคืนมาได้ ก็เลยไม่มีใครขัดขืนดิ้นรนให้เกิดเหตุร้ายตามมาแต่สำหรับโจรปล้นควายทรัพย์สินของชาวบ้านก๊กที่เกิดขึ้นหลังสุดนี้มโนเทียมผิดมนุษย์มนาปล้นเสร็จก็จะทำการฆ่าเจ้าทรัพย์ตายยกเรือนพ่อแม่ลูกเล็กๆ2คนรวมทั้งคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นตายายอีก2ศพไม่มีเสียงอะไรให้ชาวบ้านใกล้ๆได้ยินเพราะว่ามันไม่ได้ยิงปืนแต่มันใช้มีดปักเข้าไปที่หน้าอกของเหยื่อทุกรายจนตายกว่าชาวบ้านและตาโทนมาเห็นเขาก็ช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นเข้าไปแล้วเมื่อตาโทนรู้ถึงความโหดเหี้ยมของโจรก๊กนี้เข้าแล้วตาโทนก็ได้สั่งชาวบ้านว่าห้ามออกไปไหนมาไหนในวันนี้เด็ดขาดเพราะเกรงว่ามันจะย้อนกลับมาอีกส่วนตาโทนเองแกก็ออกตามล่าโจรพวกนั้นไปทันทีเช่นเดียวกันโดยที่ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไปด้วยเลยแม้แต่ชิ้นเดียวครั้งนี้จะปล่อยให้โจรพวกนั้นรอดไปได้โดยให้ไปกลับตัวกลับใจเป็นคนดีเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้เพราะว่าการตายของชาวบ้านนั้นยากที่จะให้อภัยกับพวกมันได้แกออกเดินเท้าสำรวจตามหาร่องรอยเท้าของวัวควายและเกวียนที่พวกมันต้อนออกมาไหลออกไปเกือบ10 กิโลเมตรในป่าซึ่งมีพื้นที่ติดกับลำคลองก็พบกับโจรก๊กนี้ที่ต่างก็แยกย้ายกันออกไปหลับนอนอยู่ใต้ร่มไม้ที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักกระจัดกระจายกันออกไปทั่วบริเวณที่มีอยู่ราวๆสัก15คนเห็นจะได้วัวควายถูกผูกเอาไว้ใกล้ๆมีซากที่พวกมันฆ่าเป็นอาหารไปตัวหนึ่งยิ่งทำให้ตาโทนนั้นโมโหจัดยกมือขึ้นพนมบริกรรมคาถาอาคมอยู่ชั่วอึดใจเท่านั้นก็สาวเท้าเดินซวบซาบซวบซาบเข้าไปทันทีโดยไม่หวั่นเกรงหรือว่าหวาดกลัวอะไรกับจำนวนของโจรพวกนั้นบางคนที่หลับๆตื่นๆก็ระวังภัยกันอยู่หันไปเห็นร่างของตาโทนที่เดินเยี่ยงย่างเข้าไปก็ส่งเสียงร้องลั่นพอตื่นกันหมดความวุ่นวายก็เกิดขึ้นทันทีพร้อมกับเสียงปืนที่ระเบิดตูมขึ้นส่งกระสุนปืนพุ่งเข้าใส่ร่างของตาโทนที่พวกมันทุกคนเห็นว่าจู่ๆกลับกลายไปเป็นเสือลายพลาดกรไปแล้วต่อหน้าต่อตาของพวกมันไม่บอกก็รู้ว่าตาโทนเป็นเสือสมิงในทันทีตาโทนที่กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วจิตใจก็ไม่ต่างกับสัตว์ร้ายที่มาพร้อมกับความโมโหพุ่งเข้าขย่ำเหยื่อเนื้อหนังฉีกขาดกระจุยกระจายไปทีละลายสองลายจนแทบจะไม่เหลือกระสุนปืนไม่ได้ระคายเคืองผิวเลยแม้แต่น้อยที่วิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้ก็มีแต่ก็ปล่อยให้หนีไปเพราะว่าคงจะเป็นลูกสมุนธรรมดาที่ไม่น่าจะโหดเหี้ยมอะไรมากแล้วไม่ได้มีอาวุธอะไรติดไม้ติดมือด้วยคงจะมีหน้าที่คอยรับใช้หรือว่าดูแลโจรพวกนี้เสียมากกว่าหรือไม่ก็อาจจะถูกบังคับโดยที่ไม่มีทางที่จะหนีแต่กับโจรพวกนี้โจรก็คือโจรสู้ไม่ได้มันก็จะสู้วิชาอาคมมันต้องมีกันอยู่บ้างเป็นธรรมดาไอ้พวกตัวใหญ่ๆ4คนที่เห็นมันยืนพร่ำบ่นคาถาอาคมไปด้วยทั้งพ่นทั้งเป่าใส่มีดใส่ปืนคิดว่าจะฆ่าตะโทนได้พร้อมทั้งยิงทั้งเข้ามาไล่ฟันกันชุลมุนไอ้พวกนั้นมันก็หนังเหนียวพอๆกันคมเขี้ยวไม่สามารถจะกัดฉีกเนื้อหนังของพวกมันได้เมื่อเห็นว่ามีดหรือว่าปืนไม่สามารถทำอะไรเสือสมิงได้ก็เลยทุบด้วยไม้และกระบองที่คว้ามาได้แต่ว่ามันผิดกันตรงที่พละกำลังของใครจะเหนือกว่าเท่านั้นร่างตาโทนที่เป็นเสือสมิงมีพละกำลังมากมายไม่มีถดถอย กัดกระชากเหวี่ยงไอ้สี่คนนั้นกระเด็นกระดอนไปมาคนละทิศละทาง เห็นพวกมันอ้าปากหายใจซี่โครงบานน่าจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกันมามากมายนัก น่าจะกินแต่เหล้าอยู่ทุกวี่ทุกวัน ไม่ปล่อยให้พวกมันได้พักหรือว่าให้มีโอกาสได้หายเหนื่อย เสือลายพาดกรก็พุ่งเข้าขย้ำคนแล้วคนเล่า แม้จะไม่สามารถกัดฉีกเนื้อหนังได้แต่ก็ชอกช้ำไปทุกราย มีรอยดำคล้ำอยู่ที่ลำคอเพราะโดนกัดกันทุกคนจนเลือดสดๆทะลักออกมาจากปากและจมูก ช้ำในกระอักกระอ่วนอย่างสาหัสสำลักเลือดตัวเองตายไปทีละคนสองคนเช่นกัน กระดูกแข้งขาแขนล้วนแต่พากันหักงอแตกต่างกันออกไป สภาพศพเกลื่อนกลาดไปทั่วบริเวณนั้นราว10 กว่าศพที่ปล่อยไป 3-4 คนคงจะหวาดกลัวไม่น้อย แล้วคงจะไม่สามารถที่จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครได้อีกตาโทนกลับคืนมาเป็นคนอีกครั้ง หอบต้อนเอาวัวควายทรัพย์สินของชาวบ้านเทียบเกวียนเข้าไปที่หมู่บ้านเช่นเดิม แต่ว่าสภาพของแกที่ชาวบ้านเห็นก็ต้องตกใจ ร่างทั้งร่างของแกนั้นแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆแต่กลับพบว่าตามร่างกายของแกไม่มีบาดแผลใดๆเกิดขึ้นแม้แต่แผลเดียว และไม่มีใครกล้าถามปล่อยให้แกเดินกลับเรือนของแกไปเสียเฉยๆทรัพย์สินพวกนั้นที่เอาคืนมาได้ก็คืนให้กับญาติของเจ้าของที่ตายไปส่วนเรื่องของตาโทนคงจะมีเพียงแค่โจรที่รอดตายไปในครั้งนี้และครั้งที่ผ่านๆมาที่ได้ปล่อยไปเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น